สวัสดีค่ะพบกับโบค่ะวันนี้มารีวิวนะคะเสื่อโยคะที่ได้มาใหม่เรียกว่ามาเมาส์มอยให้ฟังดีกว่านะคะหลังจากที่ใช้มาสักระยะหนึ่งนะคะรู้สึกยังไงนะคะกับรุ่นนี้เลยนะคะ vaken ค่ะ vaken Sport นะคะก็คือเป็นรุ่น Star นะคะ รุ่นนี้นะยี่ห้อนี้ vaken หน้ามันก็จะเป็นแบบหน้าสัมผัสมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆ Life for Me นะคะเขาเรียกว่าอะไร PU เนาะคือ PU ก็คือเสื่อที่แบบเหมือนเวลาฉีดน้ำลงไปมันก็จะแบบเหงื่อของเรามันก็จะซึมลงไปนะคะดังนั้นคนที่แบบฝึกแล้วแบบรู้สึกบางอันที่ใช้แล้วมันลื่นนะคะอันนี้ก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือเหงื่อของเราที่มือของเราเนี่ยมันก็จะซึมลงไปนะคะทำให้เสื่อของเราเนี่ยไม่ลื่นนะคะตลอดการฝึกนะคะจะมีความแบบเหนียวหนึบตั้งแต่สัมผัสแรกที่จับลงไปนะคะรุ่นนี้จะมีลายดาวแบบนี้ด้านหลัง นะแล้วก็ ความหนาเนี่ยจะมากกว่านะคะเทียบง่ายๆก็คือเทียบกับ Life for Me เลยแล้วกันนะ Life for Me เนี่ย4มิลนะคะอันนี้ก็คือหนา5มิลนะคะจะมีความนุ่มนะคะหนึบ ความยาวความกว้างก่อนความกว้างเนี่ย68เซนนะคะเท่ากับ Life for Me เลยส่วนความยาวนะคะก็จะมีความยาวที่น้อยกว่านะคะ Life for Me ก็คือ185เซนสำหรับรุ่นนี้ก็183เซนก็2เซนเท่านั้นเองนะคะในเรื่องของความ firm นะคะความ แบบจับไปแล้วมัน มีความ firm ก็เทียบได้แล้วก็คล้ายๆกับ Life for Me นะคะส่วนถ้าเทียบกับยี่ห้อของไทยขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะว่าถ้าเทียบของไทยยี่ห้ออื่นก็จะมีความ แข็งที่น้อยกว่าเอางี้แล้วกันน้อยกว่านะคะแต่ถ้าเทียบกับ Easy Yoga Breathing Space นะคะรุ่นที่แบบโบชอบมากที่สุดอันนั้นก็คือจะมีความนุ่มมากกว่านุ่มมือนะคะซึ่งถามโบก็คือโบจะชอบแบบที่มันนุ่มมือรู้สึกว่ามัน support ได้ดีมากกว่าแต่ว่าอันนี้ก็คือไม่ได้แข็งมากนะคะเคยใช้ที่มันแข็งมากรู้สึกว่าไม่โอเคอันเนี้ยโอเคนะคะคล้ายๆ Life for Me แต่สิ่งที่มันแตกต่างจากEasy Yoga ก็คือราคานะคะรุ่นนี้ราคาเต็มเลยแบบไม่มีโปรเลยนะคะ 2,880 บาทซึ่งมันก็จะแบบมีโปรออกมามากมายก็ซื้อช่วงที่มันลดราคานะคะก็จะคุ้มมากเทียบกับ Easy ซึ่งมันแบบ 5,800 อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็ต่างกันเยอะมากนะคะแล้วแมทแบบเนี้ยการยุการใช้งานมันน้อยนะคะประมาณปี2ปีเราก็ต้องซื้อเปลี่ยนแล้วถามว่า ถ้าหากว่าคนแบบอยากได้คุ้มๆก็อาจจะไม่เหมาะแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบความหนึบนะคะฝึกแล้วรู้สึกปลอดภัยมั่นคงแนะนำแบบนี้นะคะแต่ว่าปี2ปีเราก็ต้องทำใจเนาะว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนเสื่อนะคะการยืดอายุการใช้งานเสื่อแบบนี้ให้ได้อยู่นานๆก็คือขั้นตอนในการทำความสะอาดนะคะที่เราเอาผ้าชุบน้ำเช็ดให้มันสะอาดจริงๆวางผึ่งทิ้งไว้ให้มันแห้งแล้วค่อยม้วนเก็บโดยที่เวลาม้วนให้เอาม้วนเอาด้านนี้ออกด้านนอกนะคะ ข้อเสียของเสื่อแบบนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่มันสะสมเชื้อโรคนะคะ ไม่ว่าเราจะทำความสะอาดดีแน่แค่ไหนแน่นอนก็คือเหงื่อของเรามันซึมเข้าไปด้านในนะ ดังนั้น ไม่ควรใช้รวมกับใครนะจ๊ะสำหรับสตูดิโอก็ไม่แนะนำให้ใช้เสื่อแบบนี้นะคะ ในการที่จะใช้ให้แบบรวมกับใครเราก็ ควรจะใช้ของเราเนกอะปะเราใช้แล้วแบบเหมือนมันมีเหงื่อของคนอื่นหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่โอเคนะคะ แล้วก็ อายุการใช้งานนะคะ สั้น ถ้าหากใครอยากจะแบบซื้อแบบทีเดียวลงทุนคุ้มค่าก็อาจจะไม่เหมาะนะคะ แต่สำหรับโบก็คือชอบในการที่มัน support ข้อมือนะคะแล้วก็เราฝึกพวกแนวแบบ arm balance handstand อะไรอย่างนี้เยอะดังนั้น รุ่นนี้นะคะ แนะนำนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 สีนะคะ สีชมพู สีม่วง สีน้ำเงิน น้ำเงินแบบกรมท่านะคะอันนี้เป็นน้ำเงินกรมท่าแล้วก็สีดำนะคะ น้ำหนัก 3 กิโล ก็จริงๆก็สามารถแบกไปสตูได้นะคะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆก็ถือได้นะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าหนักอะไร ถ้าใครสนใจลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์นะคะ vaken Sport อ่ะขอโทษค่ะ เข้าไปที่ IG นะคะ vaken Sport นะคะ แล้วก็มีขายที่โยคะโอมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ